ซึ่งผู้ตัดสินมองว่าฟิลิเป้เนี่ยเอาท่อนแขนเนี่ยไปกดบ่าบิโซลี่นะครับถามว่ากดจริงไหมก็กดจริงแหละนะครับแต่น้ำหนักที่จะฟาวล์เนี่ย ตอนนี้อาการจมน้ำแล้วนะครับนะฮะแล้วก็ต้องปั๊มหัวใจรอปาฏิหาริย์ว่าจะฟื้นหรือเปล่าสำหรับชลบุรีนะครับต้องว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังเกมไทยลีกคู่วันอาทิตย์กันหน่อยครับจริงๆแล้วก็น่าสนใจทั้ง3คู่เลยนะครับเพราะว่า มันมีผลทั้งการลุ้นแชมป์และก็ในเรื่องของการตกชั้นด้วยนั่นเองนะครับ ไปกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นเกมคู่เอกเลยก็ว่าได้นะครับบุรีรัมย์เจอกับการท่าเรือนะครับปรากฏว่าเกมนี้จบลงที่เสมอกัน1-1นะครับใครได้ดูกันบ้างครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับก็แลกกันดุเดือดอยู่เหมือนกันนะฮะ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับถ้าหากว่าบุรีรัมย์เกมนี้ชนะนะครับก็จะได้แชมป์ทันทีนะครับปรากฏว่าโดนท่าเรือขวางทางงานฉลองนะครับทำให้ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนในเรื่องของการฉลองแชมป์นะครับ ลุงเนวินนี่น่าเซ็งเลยนะครับเพราะว่าหวังที่ว่าจะปิดจ็อบเกมนี้ให้ได้เลยนะครับในการเป็นแชมป์สมัยที่9นั่นเองนะฮะ จริงๆเกมนี้เองเนี่ยท่าเรือก็มีโอกาสชนะด้วยนะครับแต่ว่าโดนริบประตูคืนนะครับนะฮะซึ่งก็ต้องไปพูดถึงประเด็นนี้หน่อยนะครับโดยผู้ตัดสิน VR เนี่ยวินัทโพพัฒน์นะครับทักท้วงให้ทางเปาโค้ชศิวกรเนี่ยมาดูจอนะครับปรากฏว่าเขาให้ฟิลิเป้อโมริมเนี่ยไปฟาวใส่ทางกิโยเมบิโซลี่นะครับซึ่งผู้ตัดสินมองว่าฟิลิเป้เนี่ย เอาท่อนแขนเนี่ยไปกดบ่าบิโซลี่นะครับถามว่ากดจริงไหมก็กดจริงแหละนะครับแต่น้ำหนักที่จะฟาวเนี่ย มันอาจไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะคุณผู้ชมฮะแฟนๆบุรีรัมย์อย่าเพิ่งโกรธผมนะ <laughs> ซึ่งพอเวลาเป็นดุลพินิจของผู้ตัดสินเนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นแน่นอนนะครับเพราะว่าและยิ่งเป็นฝ่ายบุรีรัมย์ที่ได้ผลประโยชน์ไปอีกเนี่ยโอ้โหทีนี้แหละครับทัวร์ลงแบบทันทีเลยนะฮะ ก็บอกว่าโกงบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับบุรีรัมย์ซวยไปเลยทีเดียวนะฮะทั้งที่ในเคสเนี่ยกรรมการตัดสินด้วยดุลพินิจนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งในคอมเมนต์แฟนฟุตบอลก็งงกันหมดนะครับเพราะว่ามันอาจจะมองว่าก็มีเหลี่ยมฟาวล์อยู่บ้างแต่ว่ามันอาจจะไม่รุนแรงมากพอที่จะเป็นฟาวล์อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผู้ตัดสินเองก็กล้าให้นะครับงานนี้ก็เลยดราม่ากันเลยนะครับ ส่วนในมุมมองผมเองก็ลูกนี้ผมก็มองว่าไม่น่าจะฟาวล์นะครับแฟนๆบุรีรัมย์อย่าเพิ่งด่าแล้วกันนะครับผม บอกในมุมมองส่วนตัวนะครับนะฮะแฟนๆว่ายังไงนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับในเรื่องตรงนี้นะครับในลูกที่ท่าเรือยิงแล้วไม่ได้ประตูนั่นเองนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นดราม่าอยู่นะครับในประเด็นนี้นะครับในเรื่องของ เคสนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะส่วนหลังเกมนะครับลุงเนวินก็เสียดายจะจัดเลยนะครับเพราะว่าได้เพียงแค่เสมอนะครับทำให้ก็ไม่ได้ฉลองแชมป์นะครับโดยโพสต์ข้อความบอกว่าสู้กันต่อไปนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะขอบคุณทุกคนที่มากันเต็มสนามนะครับแล้วก็ในวันที่ 26 พฤษภาคมเราจะกลับมาเล่นที่ช้างอารีนาอีกครั้งเราจะมีความสุขด้วยกันนะครับก็เท่ากับว่า บุรีรัมย์มั่นใจแล้วนะครับที่จะปิดจ็อบให้ได้ใน2เกมที่เหลือนะครับซึ่งเกมหน้านะครับบุรีรัมย์จะบุกไปเยือนอุทัยธานีนะครับแล้วก็จะปิดฤดูกาลด้วยการเปิดบ้านเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดพวกเขาต้องการอีกแค่2คะแนนเท่านั้นนะครับเพื่อจะการันตีแชมป์แบบ 100% ผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีอะไรล็อกถล่มผิดพลาดอะไรแน่นอนนะครับเพราะว่าดูแล้วน่าจะปิดจ็อบได้ในเผลอๆเกมหน้าเลยก็เป็นไปได้นะครับก็รอดูแล้วกันนะครับก็เพียงแค่ว่างานฉลองแชมป์มันถูกเลื่อนออกไปเท่านั้นเองนะครับในเกมนี้ที่ไม่สามารถเอาชนะท่าเรือได้นะคุณผู้ชมฮะ ไปต่อกันที่เกมหนีตายกันหน่อยนะครับก็เป็นเกมของชลบุรีนะครับที่ปรากฏว่าโดนทีเด็ดของโค้ชเตี้ยเข้าให้นะครับพีทีประจวบบุกมาตีเสมอนาทีบาป1-1นะครับทำให้ชลบุรีชวด3คะแนนแบบที่ต้องบอกเลยว่าเริ่มรู้ชะตากรรมของตัวเองนะครับว่าอาจจะมีโอกาสตกชั้นสูงมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยตามพื้นที่ปลอดภัยอยู่4แต้มด้วยกันนะครับ2นัดที่เหลือไม่มีทางเลือกอื่นครับสำหรับชลบุรีต้องชนะรวดเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องไปแช่งให้ข้างบนเนี่ยพลาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้อาการจมน้ำแล้วนะครับนะฮะแล้วก็ต้องปั๊มหัวใจรอปาฏิหาริย์ว่าจะฟื้นหรือเปล่าสำหรับชลบุรีนะครับต้องว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ นักเตะโค้ชทีมผู้บริหารหลังจบเกมอาการแบบซึมมากเลยนะครับนะฮะผมก็เชื่อว่าเขาทำใจไว้กันบ้างแล้วแหละนะครับเพราะว่าอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเลยทั้งที่เกมนี้มันน่าจะได้3คะแนนก็มีโอกาสจะไปลุ้นรอดตายใน2นัดที่เหลือปรากฏว่าก็ไม่ได้นะครับได้เพียงแค่เสมอมันก็ถือว่าเหมือนไม่ได้แต้มเลยนะครับนะฮะแค่เสมอเนี่ยนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยโควต้าตกชั้นเหลือทีมเดียวแล้วนะครับเพราะว่าตราดนะครับที่บุกไปแพ้ทรูแบงคอกแบบเละเทะเลยนะครับ0-5 ก็จูงมือกับโปลิศเทโรตกชั้น 100% เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็แพ้ทั้งคู่นะครับทำให้ก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ที่ไทยลีก2ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับอีกหนึ่งเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับซึ่งหลายๆฝ่ายก็มองว่าคงไม่พลิกหรอกนะครับชลบุรีเนี่ยแหละฮะที่จะเป็นอีกหนึ่งโควต้าที่ตกชั้นไปนะครับ เหลืออีก2เกมนะครับสำหรับชลบุรีเกมหน้าเจอกับเมืองทองคู่ปรับนะครับที่ฟอร์มโหดมากนะครับในช่วงนี้นะฮะหลายๆฝ่ายก็มองบอกว่าโหรอดยากแน่นอนนะครับเสมอก็ไม่ได้ด้วยนะสำหรับชลบุรีนะครับเงื่อนไขเดียวเท่านั้นก็คือต้องชนะนะครับผมเชื่อว่าก็คงต้องทำใจเลยนะครับว่าจะไม่รอดนะเพราะว่ามันเสมอไม่ได้ด้วยนะครับในเกมหน้านะครับเอาเป็นว่าก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าทีมต้นตำรับมืออาชีพไทยลีกเนี่ยสำหรับชลบุรีนะครับจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ในไทยลีก2หรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามในอีก2เกมที่เหลือนะครับว่าเขาจะมีปาฏิหาริย์อะไรช่วยเขาหรือเปล่านะครับนะฮะในเรื่องของการหนีตายนั่นเองนะครับนั่นคือประเด็นที่ผมต้องฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ